ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີອາປ້າລຸງ ສະບາຍດີເບິດສຸໝ່ອງສຸບ່ອນ ສະບາຍດີເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນ ສະບາຍດີຍາມແລງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລງກໍບໍ່ທັນໄດ້ແລງປານໃດເນາະ ກຳລັງ 3 ໂມງແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໃຜຕາມກົດມາ <laughs> ອີຫຍັງຄືບໍ່ໃສ່ໝວກ ຕາມກົດມາຄືບໍ່ໃສ່ໝວກ. ສະບາຍດີກ່ອນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ຄລິບນີ້ເຮົາກໍຊິພາພີ່ພານ້ອງໄປຂຸດຈິຫຼໍ່ ຫຼືວ່າຂຸດຈິໂປ່ມເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນທັນລະອອກຈາກເຮືອນມາພັດບໍ່ແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກຈາກເຮືອນມາພັດວ່າແດດ. ບັກຫຼ້າຄືບໍ່ເມືອເອົາໝວກລູກ ຍັງທັນລະໄກຈາກເຮືອນປານໃດນີ້ ເມືອເອົາໄວໆ ອີ່ແມ່ຊິຖ້າ ໄປ. ໝວກສີເຫຼືອງບັກຫຼ້າໃສ່ມື້ເຊົ້ານີ້ເດ້ ໝວກສີເຫຼືອງນະ. ກັບເມືອຫາໝວກກ່ອນເດີ ດຽວແມ່ຖ້າຂຸດຖ້າໃນຫົນທາງໃນໄຮ່ນາເດີ. ມື້ນີ້ກໍຊິໄປກັບນ້ອງເພິ່ນກັບນ້ອງກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ນ້ອງກັນຍັງ ຜູ້ ນ້ອງກັນຍັງມານຳຫຼັງ. ລໍລຸ້ນລໍຊົມນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິໄດ້ຫຍັງແດ່. ໂທດຮອດ.
ເຖິງແລ້ວ. ນີ້ໃສ່ຕົວຈິຫຼໍ່
ອີກກ້ຽງ ອີກກ້ຽງນັ້ນແຫຼະ ມັນບໍ່ທັນໄດ້ມີປີກ. ຄວາຍຂອງເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຄືຮູນ້ອຍແທ້.
ໂຕນ້ອຍເລີຍ.
ຮູນ້ອຍກໍໂຕນ້ອຍ.
ໄດ້ແລ້ວບໍ່ແມ່?
ໂຕນະຫາບັກໃຫຍ່ແມ່ພຸ້ນ.
ນີ້ຈ້ະ.
ໂຕນີ້ລູກມັນ.
ອີກຢ່າງຄືໝາກກູດ.
ນ້ອງເບິ້ນຂຸດເປັນຢູ່ບໍ່ລູກ?
ບໍ່ມີ ບໍ່ຢາກ
ຢາກໄດ້ສຽມ. ໂອ້ຍ ຊິຂຸດເຖິງຢູ່ບໍ່? ປີໜ້າຈັ່ງຂຸດເດີ ອີ່ແມ່ຊິເລົ່າພື້ນສູ່ຟັງ. ອັນເພິ່ນວ່າ ຄັນເດັກນ້ອຍໄຫ້ຫຼາຍນະ ຂຸດຈິຫຼໍ່ບໍ່ເຖິງ ເພິ່ນວ່າ ຜູ້ເຖົ້າເພິ່ນເວົ້າ.
ເຖິງແລ້ວເດ້.
ໃຊ່ ຂອງນ້ອງກັນໂຕໃຫຍ່ຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ອີກຽງຄືໝາກກູດ.
ທຳມະດາກະຊ່ວງນີ້ຫາກະ
ເດ້ນະ ເດ້ ຂວາຍເດ້ນະ.
ຊ່ວງນີ້ ຄັນແມ່ນວ່າ ເວົ້າວ່າເດືອນນັ້ນນະກະເດືອນ ກຳລັງເດືອນ 6 ເນາະພີ່ນ້ອງ. ທຳມະດາຈິຫຼໍ່ກະຊິບໍ່ໂຕ ບໍ່ທັນລະໃຫຍ່ປານນີ້. ປີນີ້ຝົນດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາຫານກະຕາມມາ. ຫາອາຫານແລງມື້ນີ້ກັບນ້ອງກັນ. ອັນໂຕນ້ອຍ <laughs> ສະຂີ້ຝຸ່ນມາໃສ່ອ້າຍນະ. ໂຕນ້ອຍນະມັນຊິບໍ່ຫຍາບເດ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນຈິຫຼໍ່ ມັນຊິບໍ່ຫຍາບ ເວລາເຮົາໄປຂົ້ວກະຊິຜ່ອຍເນາະ.
ป่นกินนะพี่น้องแซ่บ ตัวน้อยๆแบบนี้นะป่น กินกับผักกระถิน
แซ่บ
แซ่บ เราลุ้นเราชมนำกันนะพี่น้องแต่แถวนี้มันสิโตบ่ใหญ่ไปได้เฮาสิเลาะไปทางพู้นทางมีต้นไม้มันก็สิโตใหญ่แหน่มันได้กินใหม่ๆ
เห็นเด้อ
เห็นหู เอ้า หูหยัง
หูเขียด เอาไว้หูจิโร่
หูปุ พุดจิหลอกอยู่ไปโผล่หู
ไม่ใช่ตัวมัน
หิวออกเบิ่งอีแม่สิกุดนี่
ใช่
แถวนี้ควายหลายเด้ หิวออกได้แม่บักหลาเสียมสิซับ
ไม่ใช่ตัวมัน เห็นอีกบ่
ตัวใหญ่เลยออกแม่เสียมสิถึงหัวน่ะ ขุดตามให้หน้าพี่น้องเอ้ยมันก็สิบ่ค่อยมีหางไม้บ่คือเราขึ้นไปขุดอยู่โคกยามมันเป็นปีกเราไปขุดอยู่โคก เพราะว่ายามเขาดำนาแล้วมันก็สิบ่มีเนาะแถวไร่นา
มีแต่แถวคณา
ยามนี่ก็ ยังขุดแถวไร่นาได้แต่สิขุดง่ายนี่จักหน่อย ยามเราไปขุดอยู่โคกอะ ขุดยาก มีแต่หักไม้ โหคือเลิกแทะตัวนี้ เนี่ยมันถือเสียมลงน้ำ
ใช่อยู่ไวไวยังไปถึง
เลิกแห้ง
ระวังน้ำออกออก
แห้งแล้ว
ตัวใหญ่บ่
ไม่ใหญ่ไปไหน
อีกกันก็หมก
ใจหู
อันนี้หูบักใหญ่นะ
ตูบ
ทางเดียวบัด
ตูบ
เอาถึงเลย
เอา <laughs> จะมาถึงไวแท้
จะสิ
เมื่อนั้นน้องกันได้ตัวปีกนำ นี่เต๋อพี่น้อง
ต่อไปเอามาไอ้ที่พูดไม่ออก
ออกลูกหลานให้อ้ายขุดนี่ไว้มันใกล้ๆกัน
อันนี้ ก็แม่งงก็มากันนั่นแหละน่าอะไรนะ
นี่ถึงเลย
เท่านี้ อะไรก็ตื่นแท้
ตัวใหญ่ตึง เด่น
ถึงง่ายแบบนี้ก็ไข่แหละ มันในห่มไม้พี่น้อง มันแดด เฮาก็ทันได้ออกไปท่งแถวท่งเนาะ
ไป
พู้น เฮือนเฮาก็อยู่ไกลๆ
สอง
เฮาย่างขึ้นมา มาหาขุดแถวฮ่มพี่น้อง
อยู่พวกไกลเติบ
ปีสัง บ่เห็นฮูบ่บัด เห็นจั่งใด คือปีนขวมปีนหงาย <laughs> หาฮูจนเมื่อยบ่ จิหล่อยามนี้มัน อันนั้น
คันละเป็นปีก
คันละเป็นปีก บัดยาม พู้พี่น้อง ยามเฮาเกี่ยวข้าวพู้มันยังเป็นปีก เป็นปีกแล้วก็ซ้อนกันพร้อมเนาะ
อันนี้
ยามบ่แม่นยามเกี่ยวข้าวนะ ยามข้าวพร้อมกำลังถือพานะพี่น้อง ข้าวกำลังมานนะเนาะ
มันจั่งมีปีก
มันก็มีปีกแล้วก็มันก็ไข่นะ เวลาเฮาขุดมันก็สิซ้อนกัน บางทีก็ฮูสองฮูสาม
มีไปสามฮู ถ้าสามโต
ยามนี้มันก็สิมีแต่โตเดียว ฮูใด <laughs> บางทีก็สิบ่ได้พอโตซ้ำ ขุดไปขุดมา ฮูเสีย แต่สิสับเผยขุดก็ได้
บางเทื่อก็ได้โตเดียว บางเทื่อก็ได้สองโต
บักหลามาเฮ็ดหยังบักหลา หึ มาขุดจิหล่อ ขุดจักบาทเลย
ต้องขุดจะได้ขุดจิหล่อน่ะ
ขุดก็สิขุดแบบง่ายๆนะพี่น้อง ขุดแถวไฮ่นามึง แถวเฮาขุด <laughs> ควายมันก็สิมี เฮาก็สิหาเลือกขุดควายมันใหญ่ ควายน้อยมันก็สิโตบ่ใหญ่ปานใด โตแถวฮ่มไม้มันก็สิ บางหม่องมันก็สิโตอ้วน แพท <laughs> มานั่งเฝ้าผู้เจ้า มาน้องเบิด น้องกันไปขุดอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็สิขุดก่อน จักหน่อยนะพี่น้อง
หมักตัว
เฮาก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งนำ แล้วก็สิขุดไปนำพี่น้องเอ้ย ก็ซั่นก็สิบ่ได้มื้อกินแลงได้ คือสิมีแต่ถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ขุดไปนำเนาะพี่น้อง ครึ่งชั่วโมงผ่านไปไวปานโกหกว่าซั่น <laughs> น้องการสาวหมุนเบิดแถวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอาอยู่ไวๆ
คนดู
<laughs> แตกแตนมันน้องการเฮ็ด แต่สละขุดอยู่ไฮ่เทิงพุ้น แถวพุ้น มันตื่นบ่ไฮ่นี่หำ น้องการสาวคนเดียว เดี๋ยวพอ 20 30 แล้วบ่ โอ้ ควายหลายหลาย แต่ว่าเลือกขุดพี่น้องเอ้ย แบบว่าควายน้อยก็บ่ขุด แต่แม้ว่าควายแบบควายเก่าๆ อันใดค่ะ มันตัวใหญ่
เอาขุดแบบนั้นแหละ ตัวไม่ติด
นี่นะฮูตัวเทิงก็แม่น
มีไปสองเลยบัดนี้
มันสองขวยไก่กันมันลงมาหม่องเดียวกันเลยพี่น้องเอ้ย ลงมาอยู่หม่องเดียวกันเลยสองโต
หักคันละได้ คันละได้
ขุดเอาทีละโต
ถึงแล้ว เดิน นี่อีกตัวหนึ่ง
นี่อีกหูหนึ่งเลยพี่น้อง
หูละโต
ดินกะ สิยังอ่อนอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนกะโหยมาอยู่เรื่อยๆเนาะ ธรรมดาเดือนสี่เดือนหาเนี่ยมันสิขุดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ดินแข็งจิหล่อก็ยังทันเลยตัวใหญ่ได้แต่ละปีสำนี่ ปีนี้เพิ่นใหญ่เลย
เด่น อันนี้ควายบ่
มัน
ควาย
นั่งขุด ตะหมอบตอบแข็ง
หลายควาย
เหมือนคุยออกบ่ลูก
หืม สิหืม มันเพิ่งสิ
ควายใกล้ๆกันบ่อึดนี่นะนี่ควายเก่าตัวนี้
เจ้าว่ามันออก
ตัวใหญ่บ่
บ่ใหญ่แฮงก็ได้
นี่ควาย เมื่อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยอย่ามาออกมาออกดูเบิด ในใช้เอามาเบิ่งดูของนะน้องกันได้จิ
จีดอก
เสียงถอยแม่ด้วย
หล่อปีกนะพี่น้องเอ้ย ได้จิหล่อปีกตัวหนึ่งตัววักใหญ่ อาหารแรงของเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ไก่โยเนียโยเนีย
แม่ประกาศชื่อเสียงถอยอยู่แม่
โยเนีย
ของน้องกันนี่
ถ่ายประกาศอยู่แม่ถ่ายประกาศ
มาเบิ่งของแม่ ไม่ใช่
แม่ถ่ายเฮาอยู่แม่
นี่พี่น้อง
ถ่ายเฮาอยู่แม่
<laughs> ยื้อพี่ช่างอ่ะนะ <coughs> สีแบกเสียมถือตุ้งน้ำซอยแม่บัดนี้ขากลับพี่น้องก็สิเมื่ออะไรบัดนี้เมื่อยพอกินแรงแล้วพี่น้อง
ถ่าย
สำหรับคลิปนี้เราก็สิได้จบสำนี้เนาะพี่น้องติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปสบายด
บายพี่น้องบายป่าดู
ี บ๊ายบาย